รถแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota chr หนึ่งจุดแปด Hybrid High คันนี้ได้เป็นคันสีน้ำเงินสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ด้านหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดด้านหน้านะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อดำ two-tone ตัดหน้าเงาพร้อมกับยางปีใหม่ๆให้ใช้งานกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัว คันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ หลังคา black top คันนี้ด้านในนะคะ ได้เป็น two-tone สีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ได้เป็นปุ่ม push start แล้ว จอนะคะได้เป็นจอ touch screen เดิมจากโรงงานเลย มาพร้อมกับระบบแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกมือแบบไฟฟ้าให้ ในส่วนของด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านด้านหลังนะ